เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารณีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จไปยังอาคารชาเลนเจอร์ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงยุติธรรม ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจัดขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายใต้แนวคิด เก้าสิบ พรรษาแม่ของแผ่นดิน ร้อยความรักรวมดวงใจ ประชาไทยร่มเย็น ในการนี้พระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยและปลัดกรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปมอบแก่หมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันยี่สิบสาม แห่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันยี่สิบเก้า แห่ง จากนั้นพระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติด
เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในปัจจุบันนี้ยาเสพติดยังคงเป็นปัญหาสำคัญและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติอย่างร้ายแรง การป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนภาคประชาชนทุกท่านเพื่อสร้างสังคมและชุมชนที่มีความเข้มแข็ง เห็นได้ชัดว่าโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งท่านทั้งหลายได้ร่วมกันปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องโดยน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและมุ่งเน้นการสร้างฐานความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการป้องกันยาเสพติดแก้ไขบำบัดแก่ชุมชนบนพื้นฐานแห่งการให้อภัยการให้โอกาสและความปรารถนาดีอย่างจริงใจต่อกัน นับเป็นแนวทางที่ช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆในระดับพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนเพราะท้ายที่สุดแล้วหากทุกคนในชุมชนมีความเข้มแข็งมีความเอื้อเฟื้อมีความสมัครสมานและมีวิจารณญาณในการดำเนินชีวิตสามารถพึ่งพาตนเองได้ก็จะเป็นพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆคุณูปการซึ่งท่านทั้งหลายได้สร้างเอาไว้นี้จึงย่อมจะเป็นรากฐานอันมั่นคงที่ทำให้ประเทศไทยของเรามีความร่มเย็นเป็นสุขสืบไป
แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณของพระบรมวงศานุวงศ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินเกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยปัญหายาเสพติดและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ดำเนินการเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีหมู่บ้านและชุมชนเข้าร่วมโครงการจำนวน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า แห่ง ในปีนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินจัดโครงการบริจาคโลหิต เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ล้านซีซี ระหว่างเดือนเมษายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญชวนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศ บริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินจากพื้นที่ต่างๆ อาทิสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านชากมหาตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง แก้ปัญหายาเสพติดด้วยการใช้สันติวิธีบำบัด หันหลังให้ยาหันหน้าให้ปู ส่งเสริมให้สมาชิกที่ผ่านการบำบัดยาเสพติด สร้างรายได้จากการเลี้ยงปูนาสายพันธุ์พระเทพ